สวัสดีค่ะ กินเค้กค่ะ อันนี้เฮ็ดเองเด้อจ้ะ เค้กเอ่อช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไส้สตรอเบอรี่ อืม กาแฟดำ อันนี้ตี ครีมกับ ครีมกับ เขาเรียกว่าไง ครีมชีส ครีมชีสกับครีม กับ ครีมข้นอะแกรกแดก อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อืมกาแฟร้อนมาก อืม ใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากทุกคน อืม หวานนิดหน่อยไม่หวานมากแล้วก็ มีความเปรี้ยว ไส้นี่สตรอเบอรี่นะคะไส้นี่สตรอเบอรี่กับ กับครีม โอ้อะ อืม อืม ไม่เคยกินเค้กชิ้นใหญ่ขนาดนี้ เลอะจาน กินให้หมดเนาะเสียดายอ้วนก็ยอมวันหนึ่งวันเดียวเบยพฤหัสวันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์สตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆกาแฟขมๆตัดกับความมันมันมันของเอ่อครีมนะคะ อืมอิ่มมากทุกคน สุดท้ายแล้วอื้อหือโอ้ยอืมเขาเรียกอะไรข่วนอะข่วนมันนะอืม